ตรงนี้คือสวนพฤกษชาติคลองจั่นนะฮะ เราเข้าไปดูในสวนกัน ซึ่งกว้างใหญ่เลยนะ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้คลองจั่นนั่นเอง ที่เราเคยได้ยินว่าแฟลตคลองจั่นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่ในสวนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมสวนนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะพาแฟนพาใครมาเสาร์อาทิตย์ฮะ มาเดินสวนกัน สวนในกรุงเทพนี่แหละ จุดแรกก็จะมีบึงน้ำนะฮะ แล้วก็มีลานให้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะ ลานกว้างเลย มีเก้าอี้ให้นั่งหลายจุดเลยนะ และตรงนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งนะฮะ ซึ่งคนก็จะมาวิ่งกันตอนเย็นๆนะฮะ ตอนเที่ยงคงไม่วิ่งฮะ ร้อน แล้วตรงนู้นการเคหะนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาช่วงบ่ายนะฮะ และช่วงบ่ายก็ยังไม่มีคนมาเดินหรอกฮะ มันร้อน จะมีมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ จะมานั่งกับหมู่กับเพื่อนอะ เยอะแยะนะนั่งข้างในฮะ เออ แต่ถ้ามาวิ่งก็คงยังก่อนนะฮะ เพราะมันร้อน ซึ่งถ้ามาเดินแล้วปวดฉี่อะไรปวดขี้ปวดฉี่ก็มีห้องน้ำไว้บริการฮะ เข้าไปดูแล้วห้องน้ำชำรุดรอการซ่อมแซมนะฮะ ต้องซ่อมเร็วๆนะ คนมาวิ่งปวดขี้ปวดเยี่ยว เดี๋ยวก็เยี่ยวกลางต้นไม้ก็เหม็นเฉากันละ พาครอบครัวมาเดินกัน ซึ่งเป็นสวนที่มีต้นไม้นานาพันธุ์นะ แบบร่มรื่นเลยล่ะ ถือว่ามานั่งพักผ่อนกันได้ หรือนักเรียนที่มาแบบมาติวการบ้านอะไรกันก็ได้นะ กับเพื่อนๆนะ หรือมานอนเล่นก็ได้ มานอนเล่น มานั่งคนเดียวเงาๆก็ได้ มานอนทำเป็นพระเอกมิวสิกก็ได้นะ มานั่งกับแฟน มาเดินกับเพื่อนๆก็ได้ นี่สำหรับคนพาลูกๆเด็กๆ น่าจะชอบนะสไลเดอร์ มาเล่นสไลเดอร์กันได้ตรงนี้นี่โซนของเด็กๆเลยหรือมาถ่ายรูปก็ได้นะ เพราะว่าจะได้วิวธรรมชาติสวยๆนะ อันนี้คือบันไดเกียรติยศ <laughs> ล้อเล่นครับ อันนี้เป็นทางขึ้นเดินไปทำไมวะ เออ ก็ไม่เข้าใจ ก็ทำไว้ทำไมเนี่ย หรือไว้มองมุมสูงๆ ก็ไม่ใช่แฮะ ให้ไว้เดินทำไมนะ ก็ไม่เข้าใจ เออ มีทางลงด้วย แล้วก็เดินเนาะ และอันนี้ก็ศูนย์สร้างโอกาสเด็กพฤกษศาสตร์คลองจั่นนะฮะมันคืออะไรก็ไม่รู้ ติดติดกันก็เป็นห้องสมุดมือสองนะฮะห้องสมุดห้องสมุด เฮ้ยไม่ใช่ห้องหนังสือสิเนาะทำไมก็ไม่ตั้งชื่อว่าห้องหนังสือมีชั้นดาดฟ้าด้วย หรือใครจะมาบริจาค หนังสือมือสองก็น่าจะได้เนาะ คนที่อยากอ่านหนังสือก็มาเลยธนาคารหนังสือมือสองนั่นเอง เนี่ยครับเขาเขียนป้ายไว้เลยธนาคารหนังสือมือสองนะครับโครงการรับหนังสือมือสองเพื่อน้องๆนะฮะในเขตบางกะปิดีกว่าเอาไปทิ้งนะฮะ นี่มาบริจาคได้เลยนะครับที่สวนนี้แหละ เนี่ย มากันได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานให้เด็ก เล่นนะฮะหนังสือเสร็จก็มาเล่น เป็นลาน เขาเรียกว่า อะไรวะ นึกไม่ออก อ๋อสนามเด็กเล่น ตรงนี้ก็มีซุปเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ เนี่ย โอ้โหมาถ่ายรูปกันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปโซนไหนดี ซึ่งจุดนี้ก็มีทางออกจากสวนนะฮะ ซึ่งมีร้าน ขายของเยอะแยะมากมายเลยนะใครหิวก็แวะมากินกันได้แต่วันนี้ไม่ค่อยเปิดนะ เนี่ย เป็นโซนร้านค้านะ เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งฝั่งนี้ก็จะมีป้ายสวนเช่นกัน โซนนี้ก็จะเป็นไม้ประดับนะสวยๆและตรงนู้นก็จะเป็นลานแอโรบิกนะเนี่ยตอนเย็นก็มาเต้นกันได้นะจุดนี้แอโรบิกก็จะมีคนมานำเต้นนะตรงนี้ก็จุดพักผ่อนหย่อนใจนะมีหิน ประดับสวนสวยๆนะ จุดนี้ก็จะมีกลิ่นหอมของดอกไม้นะ อืม เนี่ย จุดเต้นลานแอโรบิกนะ มาเต้นกันได้ตรงนี้ นี่ เดินกันได้นะทั่วสวนเลย กลางคืนก็จะมีไฟนะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะโซลาร์เซลล์อุ้ย นี่คือผลอะไรเนี่ยมันเหมือนงูเขียวเนาะงูเขียวมาซ่อนตัวได้เนี่ยจับผิดจับถูกได้เลยนะ โอ้น่ากลัวเลย บริเวณนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะ โอ้แต่ตอนเด็กปีนเล่นน่าสนุกเนาะแต่ตอนนี้โตแล้ว โอ้ มีกลุ่มเมียนมามานั่งพักผ่อนกันเยอะเลย ซึ่งมานั่งพักผ่อนกันสบายๆนะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนก็มาพักผ่อนกันได้นะที่สวนสาธารณะเนี่ยครับไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ไม่ใช่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับในกรุงเทพนั่นแหละอยู่ตรงบางกะปินะครับแถวคลองจั่นนะฮะสวนพฤกษศาสตร์คลองจั่นนั่นเองมากันได้นะตอนนี้ผมเดินถึงเหมือนจะไม่ร้อนแต่มันก็อบอ้าวเนาะ ซึ่งก็จะมีป้อมยามในทุกจุดนะเพื่อความปลอดภัย ข้างนอกสวนก็จะมีของขายเยอะนะ ถ้าตอนเย็นๆจะเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นคู่นะ คู่รักแบบใหม่ๆก็นุ้งกันหนิงนะครับ มานั่งสวน หรือไม่ก็มาเป็นครอบครัวมีลูกมาด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นสวนสาธารณะแห่งความรักแห่งครอบครัวได้เลย มาพักผ่อนได้นะ มาสร้างความรักให้อบอวลกันที่นี่เลย ถือว่ากลิ่นก็ดีนะ ไม่เหม็นอะไร หอมอยู่ หอมความรัก และจุดนี้ก็เป็นจุดที่เขาใช้ออกกำลังกายกันนะช่วงเย็นๆ ซึ่งจะมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้าง ซึ่งผมก็เคยมาออกนะกับพี่เขาที่นี่ เนี่ย มีมวย มันเหมือนมีฟิตเนสด้วยนะ ไปดู ข้างใน มีฟิตเนสจริงๆด้วย เอ้มาออกกำลังกายกันได้นะ เยอะเลย
โง่เลยเหี้ยเล่นอย่างกากด้วย บอลเหี้ยอย่างไม่กาก มึงรู้จักไอ้ไอ้นี่ปะ
ซึ่งจุดนี้นะครับ ใครที่มีเครื่องเล่นเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วก็มาบริจาคได้นะ เยอะเลยเมื่อก่อนไม่มีเยอะขนาดนี้ ตอนนี้เยอะมากเลย เป็นโรงยิมหรือเป็นยิมเลยนะครับ มาเล่นได้
จำชื่อไม่ได้แต่เป็นเพื่อนไอโซ่อะ
เนี่ย คนที่มาเล่นนะ รายชื่อผู้ร่วมพัฒนานะ นี่
เน่งมาดื่มน้ำดิ
ในรายชื่อผู้ร่วมพัฒนานะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เยอะเลย นักกล้ามทั้งนั้น ซึ่งจุดโรงยิมหรือว่าที่เล่นฟิตเนสเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนมากันนะช่วงเย็นๆ มาออกกำลังกายสร้างความแข็งแรงนะฮะ ออกมาได้แล้วก็จะมีเพื่อนมีที่จะช่วยกันฮะ เยอะแยะเลย ไม่ต้องกลัวนะเล่นไม่เป็นก็จะมีคนแนะนำนะครับ เพื่อนๆ เราอย่ามานั่งเงียบกระตื้อกระตือนะฮะ เราก็ทำความรู้จักนะครับ เราก็จะมีคนแนะนำให้เราเอง เขาเรียกว่ามาสร้างมิตรภาพนั่นเอง จุดนี้ก็เป็นทางออกนะฮะ ซึ่งมีทางออกรอบสวนเลย เนี่ยครับทางออก เนี่ยมีนวดมีของกินเลยนะ ตรงนี้ เมื่อก่อนผมค่อยมาตรงนี้มานั่งกินสเต็กกับพี่ครับ ตอนเย็นๆ บุคคลภายนอกห้ามเข้าในสวน เอ้ย ถ้าเราเข้าก็เป็นบุคคลภายใน นี่เราเป็นบุคคลภายในแล้ว เนี่ยครับ นี่คือโรงยิมนะฮะ ชมรมวิ่งพฤกษศาสตร์ก็มาเล่นฟิตเนสกันตรงนี้ได้นะ นี่มาออกกำลังกายแล้วก็วิ่งได้ วิ่งรอบนี้ก่อน แล้วก็มาออกกำลังกายเนาะ จุดนี้ก็มีเครื่องเล่นนะ ทำไมครับฟิตเนสตรงนี้เลย แขนขา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสวนสาธารณะนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ก็อยู่ในโซนบางกะปินี่แหละครับ มารถเมล์ก็ได้นะ เออ รถเมล์ที่วิ่งถนนนวมินทร์นะครับ ก็มาลงกันได้ แล้วมาออกกำลังกายนะฮะ ที่จอดรถก็จะออกบริเวณรอบๆเนี่ยครับ จอดได้นะครับ ข้างในมันมีที่จอดรถนะฮะ โอ้กระรอกฮะ ตกใจมันตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้โห ดูสิ วิ่งเล่นกันพุงบัมพุงบัมเลย และสิ่งสำคัญก็มีนกพิราบนะครับ เราอย่าให้อาหารนะฮะ เพราะถ้าให้อาหารนกพิราบมันก็จะมาตรงนี้ เพราะนกพิราบอ่าสามารถเป็นพาหะนำโรคได้ เพราะเวลากระพือปีกมันก็จะมีเชื้อโรคเข้าจมูกเราได้นะ เหมือนตอนนั้นที่เป็นไข้หวัดนกนะครับ ถ้าเราไม่ให้อาหารมันมันก็จะไม่มาเยอะนะ มาพอประมาณ แต่ถ้าให้อาหารมันปุ๊บมันก็จะบอกเพื่อนเพื่อนพ้องมา มากินที่นี่สิมีอาหารอ๋อไม่ต้องหานะมีคนให้ไง นุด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 ใจดีให้แต่แล้วก็กระพือปีกบูคนมาออกวิ่งวิ่งหายใจแรงก็ไปเข้าปอดอีกเนาะ ถือว่าเป็นสถานที่ร่มรื่นอีกที่หนึ่งนะฮะ ที่อยากให้เพื่อนๆมาพักผ่อนกันในวันหยุดนะ ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดมาที่นี่กันได้นะสวนสาธารณะ น้ำก็ใสอยู่นะเขาบำบัดให้ใสอยู่ไม่เหม็นเน่าไม่ได้กลิ่นอะไร ซึ่งมีคนมาพักผ่อนกันเยอะเลย ส่วนมากจะเป็นอ่าชาวพม่านะฮะ หลังจากเลิกงานก็มาพักผ่อนกัน มานั่งกระหนุงกระหนิงกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คง โอเคนะกับสวนนี้นะ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะ หรือคอมเมนต์ใต้นี้ก็ได้นะครับ ว่าใครมาแล้วแล้วก็ได้รับความประทับใจอย่างไร หรือมีอะไรก็คอมเมนต์นะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่า เออสวนนี้มันดียังไงเนาะหรือไม่ดีก็บอกได้นะ บอกกันได้ คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย